ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและตั้นไม่เช่นเคยโอ้เย่นะครับเกม จี ที เอ กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมานะผู้ชมเลยนี่ก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะฮะอ่านี่เลยนะเซิร์ฟนี้ก็อ่าเป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะมี story แก๊งนะครับมันมันโหดๆแน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist หรือเปล่านะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟนะก็มี whitelist นะครับสามารถไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับแล้วก็ทำการกดจอยเข้าเซิร์ฟไปเลยไปแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าอยู่ในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเมื่อผู้ชมเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับพอเราเข้ามาครั้งแรกแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมอ่าหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเสื้อผ้านะฮะนี่เลยนะครับโอเคด้านนี้มีอะไรไหมไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับจะมีจุดรับของเริ่มต้นด้วยนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่รับของเริ่มต้นผู้เล่นใหม่นะครับก็ทำการกดตัว G แต่ว่าเดี๋ยวค่อยรับละกันนะฮะมาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟไปก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง นี่ก็จะเป็นเอ่อพวกเมนูทั่วไปนะครับเอกสารราชการประมาณนี้นะครับแล้วก็กด เอฟ สอง นะครับก็จะเป็นกระเป๋านี่เลยโอเคแล้วก็กด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะฮะท่าทางต่างๆนะครับนี่มีพวกเอ่อแอนิเมชันมาใหม่ด้วยนะครับเป็นไงก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมากด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า นี่ก็จะเป็นตลาดรับซื้อสินค้านะครับหรือว่า Economy นี่เลยนะตอนนี้อะไรขายได้แบบว่าดีสุดๆใช่ปะก็น่าจะเป็นไก่แพ็คปะนี่เลยนะครับเออเนื้อกวางเออเนื้อกวางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทเลยนะฮะโอ้โห แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม เอฟ เจ็ด นะครับ เอฟ เจ็ด นี่ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับแล้วก็ เอฟ เก้า นะครับก็จะเป็นอุ้มขี่หลังแล้วก็แบกจับเป็นตัวประกันนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สิบ เอฟ สิบ ไม่มีอะไรกด delete อ่า delete ก็จะเป็น scoreboard นะครับก็จะมีอ่าชื่อนะครับ job เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็จำนวนคนนะฮะที่ออนไลน์ทั้งหมดนะตอนนี้ก็มีทั้งหมดประมาณสิบคนนะครับแล้วก็ปุ่ม M นะครับปุ่ม M ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับมาเรามาทำการกดรับของกันก่อนดีกว่าโอเคก็ทำการกดตัว G นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ โอเคของก็มีอะไรบ้างนะครับเอ่ออย่างแรกเลยนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับมีมาให้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับในตัว เจ็ดพัน แล้วก็เอ่อในตู้ธนาคารนะครับหรือว่าในตู้ เอ ที เอ็ม อีกประมาณ สามพันนะครับ
ไหนเนี่ย
โอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นของขวัญพิเศษนะครับแล้วก็บัตร reskin หรือว่าบัตรศัลยกรรมนะครับแล้วก็บัตรอ่าผู้เข้าเมืองใหม่นะครับ ก็ลองทำการกดใช้ดูนะฮะ โอเคกดใช้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ได้เป็นบัตรผู้เข้าเมืองมาใหม่นะครับ โอเคก็ตามนี้แล้วก็ต่อมานะครับอ่าของขวัญพิเศษนะครับก็ทำการกดใช้ดู โอเคครับดูเหมือนว่าเราได้เป็นรถคันนี้มานะครับประมาณยี่สิบโลนะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะเก็บของได้ยี่สิบโลนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดนะครับเซิร์ฟนี้ map กาลาดก็สวยงามมากๆเลยนะครับเป็น map ใหม่นะฮะโอเคก็เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับนี่อันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม สำหรับใครนะครับที่มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับก็มาสามคนนะครับก็รับรถทำงานสี่สิบโลไปเลยหนึ่งคันแล้วก็กุญแจตู้เซฟหนึ่งดอกแล้วก็เงินแจกไปให้อีกประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนมาห้าคนนะครับก็รับรถทำงานสี่สิบโลหนึ่งคันแล้วก็รถคุรุมะหนึ่งคันอ่ากุญแจตู้เซฟสองดอกนะครับแล้วก็เงินอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับส่วนมาเอ่อสิบคนนะครับก็รับรถทำงานหนึ่งคันแล้วก็ อาร์ สามสิบสอง อีกหนึ่งคันนั่นเองนะครับกุญแจตู้เซฟสามดอกเงินเอาไปอ่าเอาไปให้อีกประมาณเท่าไหร่วะ สองหมื่น นะครับโอ้โหแจกหนักแจกเต็มเลยคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกินอาหารนะครับมีร้านค้าอยู่ด้วยนะครับนี่เลยนะ food นะครับก็มีเบอร์เกอร์ทาโก้แซนด์วิชโดนัทนะครับโอ้โหเห็นแล้วน่ากินเลยโอเคน้ำเปล่าน้ำโค้กกาแฟน้ำผลไม้นะครับ เฮ้ยมีเบนโตะด้วยนะครับแล้วก็มีชุดไก่อ่า เค เอฟ ซี นะฮะมีเฟรนช์ฟรายนะครับโอ้โหเห็นแล้วหิวเลยโอเคก็ซื้อเฟรนช์ฟรายมาไว้นะครับน้ำโค้ก โอเคแล้วก็ซื้อเป็นเอ่อทาโก้นี่ต้องซื้อของแพงเอาไว้นะครับโอเคเมื่อเราทำการกดซื้อแล้วก็ไปที่รถเข็นของฉันนะครับนี่แล้วก็ชำระด้วยอ่าเงินธนาคารเอ้ยเงินเงินในตัว โอเคก็ทำการกดตกลงนะครับนี่เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะนี่เลยโอเคขอกินเฟรนช์ฟรายหน่อยนะครับนี่เป็นไงเฮ้ยโคตรเท่ แล้วก็ต่อมานะครับด้านหลังตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเตาทำอาหารนะครับอ่าก็สามารถกดตัว E นะครับเราสามารถ craft ปิ่นโตขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็สตรอเบอรี่เอ่ออะไรอบกรอบนะครับโอเคมีปิ่นโตขนาดกลางก็มีนะครับอันนี้คือโซนกินอาหารนะครับมันขึ้นข้อความด้านบนอยู่นะส่วนด้านหลังนะครับเห็นมีโต๊ะพนันกันด้วยคุณผู้ชมดูดิ นี่เลยอันนี้เป็นโต๊ะอะไรอะโต๊ะระดับโคตรเทพนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะบาคาร่ามั้งนะฮะก็มีให้เล่นนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอะไรอ่ะ อ่ากดตัว E เพื่อเสี่ยงโชคนะครับประมาณหนึ่งร้อยบาท โอเคกด yes อ่ะแล้วก็รอนะครับ โอเคเป็นอ่าตู้ดูดวงนะครับอ่าถือว่าโอเคเลย ตรงนี้ก็จะมีโซนแบบว่าเป็นอาบน้ำอ่าแล้วก็นอนนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีระบบอาบน้ำไม่มีระบบนอนนะครับแต่ว่าในอนาคตนะครับอาจจะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวทำการไปเบิกรถก่อนดีกว่าเอ้ยจุดเบิกรถมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ส่วนกิจกรรมภายในเซิร์ฟนะตอนนี้นะครับที่ทางเซิร์ฟจะให้เล่นนะฮะก็จะมีเก็บ Airdrop นะครับแล้วก็จะมีชิงธงนะครับแบบ e-sport นั่นเองนะฮะ โอเคมาเราทำการเบิกรถกันดีกว่านะครับรถที่เราได้มาฟรีนะฮะก็เป็นคันนี้เลยนะครับนี่โอเคก็ทำการกดตัว K นะครับสตาร์ทรถ โอเคกด K สตาร์ทรถนะครับแล้วก็กด B นะครับคาดเข็มขัด นี่เลยนะฮะ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี war zone ด้วยนะครับเป็นฝึกซ้อมต่อยนะฮะแล้วก็ซ้อมอาวุธนะครับมีอาวุธให้เช่านะส่วนวิธีการไป war zone เซิร์ฟนี้นะครับก็ต้องไปซื้อบัตรนะครับบัตร warp นะครับแล้วก็ทำการกดใช้บัตรแล้วก็ warp ไป ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีรถอะไรขายบ้าง โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับนี่อันนี้ก็คือรถเริ่มต้นนะครับประมาณเอ่อ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน มีรถ เอ็ม ซี นะครับคลาสสิกจักรยานมอไซค์นะครับรถซิ่งซิ่งก็มีนะครับรถทำงานนี่รถอ่าผีบ้าผีบอนะครับ อันนี้ก็เป็นรถอ่าผู้เล่นใหม่นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน โอเคตามนี้เลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบอ่า เอ เอฟ เค ด้วยนะครับยืนแล้วได้ของอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หน่วยงานในเซิร์ฟนะครับตอนนี้ก็มีหมอหนึ่งคนเอ่อตำรวจสองแล้วก็ช่างหนึ่งนะครับเซิร์ฟนี้รับหน่วยงานด้วยนะจำนวนมากเลยทั้งหมอตำรวจแล้วก็ช่างนะครับใครอยากเป็นหน่วยงานไหนนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะคุณผู้ชม ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่หน้าสอนอแล้วนะครับนี่เซิร์ฟนี้ map สอนอก็ลง map ใหม่นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับสวยงามมากๆเลยแล้วก็ต่อมานะครับโรงพยาบาลเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้โอเคไปแล้วก็ไปดูที่โรงพยาบาลกัน ด้านซ้ายตรงนี้นะครับด้านซ้ายข้างโรงพยาบาลนะครับก็จะเป็นจุดทำใบขับขี่นะครับสามารถมาทำใบขับขี่ได้นะครับแล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลนั่นเองนะครับนี่มีโลโก้เซิร์ฟนะครับขนาดใหญ่เลยตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับอู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับมันจะไม่มีนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบเอ่อ เอ็น พี ซี ให้ซ่อมรถอ่ะเออเอาง่ายๆเลยนะครับมันจะกระจายนะครับตาม map นะนี่ตรงนี้ก็เป็นอู่ช่างนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนี่มีตรงนี้ด้วยนะครับหลายๆจุดเลย โอเคส่วนภายในเมืองมีเหล็กไหมเดี๋ยวพี่ขอสำรวจดูก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอะไรอ่ะอันนี้เป็นเอ่อผับนะโอเคมีผับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้เอ่อจะเป็นจุดโซน เอ เอฟ เค นะครับแล้วก็เป็นโซนอะไร Economy นะครับเดี๋ยวเราทำการไปสำรวจตรงนี้กันก่อนดีกว่าไป ว้าวตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับพี่คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นไอ้นี่นะจุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับข้างในก็จะมีเรือยอชต์ด้วยนะครับสามารถไปถ่ายรูปกันได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตลาด Economy นะครับก็นำของนะครับมาขายตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่นะครับคือตลาดรับซื้อนั่นแหละ โอเคส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตลาดโลกนะครับ อ่าก็มีคนเอาของมาขายด้วยนะเป็นกัญชายำนะครับโคตรแพงเลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีเกาะล่าสัตว์ด้วยนะครับมีเลยเกาะล่าสัตว์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสามารถไปล่าสัตว์ได้นะครับส่วนวิธีการไปนะครับก็ต้องไปเช่าเรือหรือไม่ก็ไปซื้อเรือนะฮะตรงจุดนี้นะครับนี่แล้วก็ขับมาตรงนี้นั่นเอง โอเคแล้วก็ต่อมานะครับแล้วก็ไปที่เลเบลกันดีกว่าไปเลเบลเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้เราก็มาถึงเลเบลกันแล้วนะครับนี่อันนี้คือทางเข้าเลเบลนะโคตรเท่คุณผู้ชมดูดินะครับ เฮ้ย map อย่างสวยนะครับขับรถขึ้นไปได้เลยไหม นี่ขับรถขึ้นไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็ทำการจอดรถไว้ตรงนี้เลยนะไปแล้วก็เข้าไปดูกันนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อตู้เซฟนะครับตู้เซฟอยู่ตรงนี้นะครับกด E เพื่อทำการเปิดนะแต่ว่าเราไม่มีกุญแจนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเอ่อทำอุปกรณ์นะฮะนี่เลยกุญแจตู้เซฟนะครับ โอเคมีมีดล่าสมบัติด้วยนะครับ โอเคตามนี้เลยนะวิทยุผ้าพันแผลอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำอาวุธนะครับนี่อันนี้เป็นบูปินนะครับอันนี้ก็เป็นไม้เบสไม้กอล์ฟนะครับบูปินอ่าตามนี้นะมีมีดมาชาเต้ด้วยนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานถูกกฎหมายกันดีกว่านะครับเซิร์ฟนี้นะครับงานถูกกฎหมายมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเก็บข้าวตกปลานะครับเก็บฟักทองเก็บเห็ดแล้วก็เก็บมะเขือเทศเก็บน้ำผึ้งอ่าข้าวหมูตัดไม้รีดนมวัวนะครับเก็บกล้วยประมาณนี้เลยนะครับส่วนงานผิดกฎหมายนะฮะก็มีเก็บกัญชาเก็บโคเคนนะครับแล้วก็จกสายไฟจกปูนตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปทำอาชีพอะไรกันดีอ่ะตรงนี้เป็นจุดเอ่อเก็บเห็ดโอเคแล้วก็ไปเก็บเห็ดแล้วกันนะใกล้ๆเลย ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเก็บเห็ดแล้วนะครับ โอเคเห็ดก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับอืมเห็ดโคตรน่ารักเลยนะฮะ โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อทำการเก็บอ่าแต่ว่าคุณไม่มีอุปกรณ์ในการทำงานนะฮะแปลว่าเราต้องทำการไปซื้ออุปกรณ์ก่อนนั่นเองนะคุณผู้ชมถึงจะสามารถเก็บได้นะครับ ส่วนจุดซื้ออุปกรณ์ทำอาชีพนะครับก็จะอยู่ที่เดิมเลยนะตรงจุดเกิดนะฮะนี่ตรงประแจเหลืองๆตรงนี้นะครับอ่าในร้านเสื้อผ้านะฮะเมื่อกี้เราไปเก็บเห็ดใช่ปะลืมซื้ออุปกรณ์นะครับนี่ก็จะมีอุปกรณ์ขุดเหมืองนะครับนี่ทำการซื้อไว้เลยเครื่องรีดนมวัวนะครับขวานตัดไม้แล้วก็เมื่อกี้เราจะเก็บเห็ดเอ่อจอบขุดเห็ดนี่ห้าร้อยนะครับแล้วก็เอ่อจอบขุดฟักทองโอเคก็ไปที่รถเข็นของเรานะครับเดี๋ยวเราก็ชำระด้วยเงิน โอเคก็ทำการกดซื้อมาเลยนะครับเรียบร้อย โอเคตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่เดิมแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำการกดตัว E ใหม่อ่าแค่นี้เราก็เก็บได้แล้วหุย เก็บเร็วมากแป๊บเดียวเองนะครับ โหโคตรเร็วอ่ะ โอเคแล้วก็ได้เห็ดมาแล้วนะครับประมาณห้าอันนะก็เก็บได้สูงสุดประมาณสามสิบอันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเก็บฟักทองนะครับนี่เราก็สามารถเก็บฟักทองกันได้นะคุณผู้ชมนี่ฟักทองลูกเบ้อเร่อเลยนะครับ ฟักทองนี่ก็เก็บได้สูงสุดประมาณเอ่อสามสิบอันเหมือนกันนะคุณผู้ชม เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นั่นเองนะก็ถือว่าประมาณนี้เลยนะระบบต่างๆนะครับก็พาไปทัวร์กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยโอเคพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้ครับรีบกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครดูบ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก